จังหวัดชลบุรีเหมือนกันนะคะ ปัญหาพายุฤดูร้อนค่ะซัดลูกเห็บนะคะกระหน่ำบ้านเรือนประชาชนตลาดนัด แล้วก็ร้านค้าแผงลอยเสียหายหนักทีเดียวค่ะ Facebook ของนายกิตคเนศนะคะคชชาค่ะ ก็ได้ถ่ายคลิปขณะที่ลูกเห็บตกนะคะ พร้อมระบุข้อความใต้โพสต์ว่าลูกเห็บตกพร้อมกับฝนที่ตำบลดอนหัวล่อ แล้วก็ยังมีภาพพายุฝนตกในพื้นที่หมู่ที่ 5 ตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองชลบุรีทำให้บ้านเรือนประชาชนนับ10หลังเนี่ยนะคะ ตามภาพเลยค่ะได้รับความเสียหายโอ้เห็นเม็ดค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะคะ ทางด้านของผู้สื่อข่าวเองก็ได้เดินทางไปที่บ้านเลขที่ 54/5 หมู่ 5 ดอนหัวล่ออำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะ ของนางปราณีมีบุญมาค่ะ ซึ่งก็เป็นบ้านเช่าได้รับความเสียหายนะคะ หลังคาเปิดด้วยลมแรงนะคะ แล้วก็กำลังเร่งซ่อมแซมหลังคาที่พังอยู่ด้วย พร้อมเล่าว่าก่อนเกิดเหตุฝนเนี่ยนะคะ ฝนก็ได้ตกลงมาอย่างหนักค่ะ พร้อมทั้งลมทั้งฝนนี่ก็คือกระหน่ำเลยทีเดียว นอกจากนี้ก็ยังมีลูกเห็บนะคะ ตกลงมาไม่นานค่ะ หลังคาก็ปลิวลอยตามลมพายุตนเองเนี่ยก็ตกใจมากนะคะ ได้แต่หลบอยู่ในบ้าน เมื่อฝนหยุดตกแล้วเนี่ยนะคะ ก็ได้ออกมาสำรวจก็พบว่าหลังคาบ้านเนี่ยค่ะ ตามภาพเลยนะคะ ปลิวหายไป แล้วก็นอกจากนี้ตลาดนัดที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยก็พังเสียหายไปตามๆกันค่ะ พร้อมฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ว่าอยากจะให้ลงมาให้ความช่วยเหลือด้วยนะคะโอ้โหสภาพนี้ก็คือค่อนข้างรุนแรงนะจากภาพ Facebook ด้วยแล้วก็จากภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ จะเห็นว่าเป็นพายุที่ค่อนข้างแรงนี่ค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางนะคะปลิวกันเลยทีเดียวนี้เป็นสภาพตลาดนัดนะคะ
อื้อฮือ ค่ะ
คือพังเสีย